วันวิสาขบูชาวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันวิสาขบูชาได้รับการยกย่องให้เป็นวันสำคัญของโลกเพราะเป็นวันสำคัญทางศาสนาที่เหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นสามเหตุการณ์คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานซึ่งทั้งสามเหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นตรงกันณวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกหรือวันเพ็ญแห่งเดือนวิสาขะชาวพุทธจึงถือว่าเป็นวันที่รวมการเกิดเหตุการณ์อันน่าอัศจรรย์ยิ่งและเรียกการบูชาในวันนี้ว่าวิสาขบูชาย่อมาจากวิสาขปุรณะมีบูชา หมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะ กิจกรรมในวันวิสาขบูชาที่ชาวพุทธนิยมทำเมื่อวันวิสาขบูชามาถึงพุทธศาสนิกชนชาวไทยนิยมทำบุญตักบาตรในตอนเช้าและตลอดวันก็จะมีการบำเพ็ญกุศลเช่นตั้งใจรักษาศีลห้าศีลแปดงดเว้นการทำบาปทั้งปวงทำบุญถวายสังฆทานปล่อยนกปล่อยปลาฟังพระธรรมเทศนารวมถึงการเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ การเวียนเทียนมีวิธีคือ มีการจุดธูปเทียนและถือดอกไม้เป็นเครื่องสักการบูชาจากนั้นจึงเดินเวียนรอบปูชนียสถานสามรอบ โดยในขณะที่เดินพึงตั้งจิตให้สงบพร้อมสวดระลึกถึงพระพุทธคุณด้วยการสวดบทอิติปิโสในรอบที่หนึ่งระลึกถึงพระธรรมคุณด้วยการสวดสวากขาโตในรอบที่สองและระลึกถึงพระสังฆคุณด้วยการสวดสุปฏิปันโนในรอบที่สามเมื่อเดินเวียนครบแล้วให้นำธูปเทียนดอกไม้ไปบูชาตามปูชนียสถานจึงเป็นอันเสร็จพิธี